ราชาทะเลต้องการจะเล่นคุณ สายเติมวันที่ 23 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้วันที่ 23 แล้วเราอยู่ในอันดับที่ 6 ของเซิร์ฟเวอร์เช่นเคยครับ พลังเนี่ยใกล้จะแตะ 2 ล้านแล้วนะ อยู่ที่ 1,925,375 ครับ เลเวล 70 วันนี้ไม่อัพแฮะก็หลังๆเนี่ยเลเวล 70 เป็นต้นไปนะครับ มันก็จะประมาณวันครึ่งถึง 2 วันอัพสักเลเวล 1 ก็พรุ่งนี้คาดว่าจะเลเวล 71 เลเวลเราก็ไม่เน้นอะไรละ พอเลเวลมันช้าแบบนี้ฮะช็อกโกแลตในเนี้ยเราก็ไม่ค่อยเน้นละ เราจะเอาเพชรครับ เอาเพชรเพื่อเอาไปรีของอัพตัว เอาไปลงดันต่างๆ เพื่อให้ได้ของมาอัพไวขึ้น พลังจะได้ไปไวนะเอาเพชรรัวๆเลยหลังจากนี้ ในส่วนของพลังงานวันนี้ที่กดนะครับ กดแค่ 92 ครั้ง ส่วนกระป๋องม่วงกดไป 2 ครั้งล้วนๆ บางคนบอกว่าอยากเห็นยอดเติมเงินพี่กี้ครับ เติมไปเท่าไหร่แล้ว บอกเลยว่าพี่เติมไป 60 บาทถ้วน ที่เหลือมีฮารุออยล้วนๆเนี่ยฮะยอดเติม 4,494 แบงค์ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินในกี่บาท คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเพราะพี่คูณให้เป็นคูณ 5 ใช่ไหมน้องนะฮะเป็นของพี่ 60 บาท รู้แค่นั้นแหละที่เหลือมีฮารุออยอีก 6 วันนะครับ จะมีตั๋วดำมาให้ซื้อในรอบของ Hell Fire Flame UR ที่จะมาในต้นเดือนเตรียมเพชรให้พร้อมเพื่อกดตั๋วดันให้ครบด้วย และเช่นกันถึงแม้ว่าเราจะเล่นเป็นสายเติมนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แพ็คของตั๋วอาวุธเนี่ยมันก็จะไปแล้วมันจะรีทุกสิ้นเดือนนะเราต้องซื้อด้วยนะครับมี 2 แพ็คมูลค่า 3,776 เพราะว่ามันจะทำให้เราจ่ายเงินซื้อในราคาที่ถูกลงอ่ะไม่ต้องไปหาตั๋วอาวุธอะไรเติมเงินอัดนะครับมีเพชรเท่าไหร่ก็จัดด้วยมันจะไปวันที่ 31 สิงหาอย่าลืมซื้อกันนะครับพอวันที่ 1 กันยาแพ็คอันนี้อันใหม่มันก็จะเข้ามาแล้วนี่ฮารุออยหาตั๋วม่วงมาให้เรา 11 ใบบอกพี่กี้ถลุงได้ตามใจชอบอยากได้หินฮีโร่นักใช่ไหมพี่กี้ผมจัดเฮ้ยวันนี้ 11 ใบกะตั๋วม่วงนะไปลุ้นกันเลย ขายราคาคอนเฟกคาราเมล by ราชากีกี้กระปุกละ 35 บาท 3 กระปุกร้อยค่าส่งต่างจังหวัด 50 บาทสั่งเลยที่ลิงก์ด้านล่างขอบคุณที่สนับสนุนล่วงหน้าครับรายชื่อผู้สมัครสมาชิกช่องเราครับมูลค่า 80 บาทขึ้นไปจะได้ขึ้นมาในคลิปแบบนี้ทุกคลิป ลูกค้าเจ้าแรกของคอนเฟกกีกี้ครับคือบาส ZX ตอนนี้คอนเฟกส่งถึงมือบาสเรียบร้อยแล้วแล้วบาสก็รีวิวขึ้นมาฝั่งไหนวะฝั่งนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับบาสนะไม่อวยแน่ใจไหมอร่อยจริงหรือเปล่าครับบาสออกช่องหน่อยได้ปะ <laughs> เอาละที่เราต้องการในตัวม่วงไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับได้แต่ลูกแก้วเกลือมีลูกแก้วจักรพรรดิเด็กลูกแก้วบ่อล่อในนี้เนี่ยพี่ขอแค่หินฮีโร่เท่านั้นเองถ้าเป็น ID ทั่วไปนะเปิดได้หินฮีโร่เนี่ยร้องแล้วโอ้ยพี่ผมอยากได้ลูกแก้วผมได้หินพี่ลูกแก้วมีเยอะแล้วน้องขอหินฮีโร่หน่อยแล้วกันมาเปิดกันเลยครับกับตู้ตั๋วม่วงใบแรกของตั๋วม่วงมาลุ้นกันว่าจะออกอะไรเราเปิดตั๋วเกลือมาหลายวันแล้ววันนี้ถึงได้เลิกงามยามดีที่จะเฉิดฉายใส่ตมะเห็นอุกกาบาตขอเน้นเน้นเหนียงเหนียงต่อยจนกระจายจนเกิดเป็นคอนเฟลกโกโก้คันไม่ใช่โอ้โหมี tie-in ออกมาเป็นสีฟ้าหลังช่างไมโกพาสมา มาทำเพื่อฮะออกไปก่อนออกไปก่อนแล้วเราดูดิ เอ้ยวันนี้เรามีการันตีแน่นอนเห็นตรงนี้ไหมฮะถ้าเกิดว่ามันครบ80ใบเนี่ยมันน่าจะต้องออก SSR ตัวหนึ่งแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นหินไหมวันนี้มีแน่นอนให้ได้เห็นการันตีอยู่แล้วอ่ะใบที่2ของตั๋วม่วงสิ่งดีๆมันต้องออกมาแล้วไหมล่ะน้องชายใส่สามาบอกขอกระโดดต่อยอุกาบาดังบูมโอ้โหได้มาเป็นสีฟ้าอล่างช่าง เนี่ยเหมือน GM อยากให้บิดอะ อยากให้กีกี้ผู้นี้ไปเซิร์ฟเวอร์606นักใช่ไหม คนบิดเยอะยังไม่พอเหรอตอนนี้ อยากให้กีกี้ผู้นี้บิดด้วยอย่างนั้นสินะ ใบที่3ของตั๋วม่วงครับขอตัวดีๆเล่นยาวๆ603ใครอยากเล่นด้วยกันก็หา ID มามีหลายคนขาย ID นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะอยู่ในกลุ่มเพจ Facebook เนี่ยเพจไม่ใช่เพจนะว่าเขาขาย ID ก็ซื้อมาเล่นด้วยกันได้พี่เล่นยาวๆยันลูกบวกถ้าเกิดบิดเนี่ยโดนมีฮีโร่ออยบีบคอตายแน่นอนครับเติมไปตั้ง 4,000 แบงค์ ไมโกะพัสมาแกมาเพิ่ม rate ในวันนี้เหรอเนี่ยโอ้โห ต่อกันครับตั๋วม่วง ตัวดีๆจงออกมาใส่ตะมาต่อยดังบูมจนเกิดเป็นบรรยากาศแสงสีม่วง ชิวๆเพราะยังไงสีทองอลังช่างมันออกอยู่แล้วเกียโรเกียโร ลายจุด ยังไงสีทองมันออกอยู่แล้วเพราะว่ามันได้รอบการันตีนี่เป็นการการันตีครั้งที่2ด้วยนะครั้งแรกการันตีได้ตัวอะไรไปวะ จำไม่ได้แฮะได้ตัวอะไรอะลองกลับไปดูวันเก่าๆอะเปิดมาตัวม่วงสีฟ้ารัวรัวรัวยาบ ให้คนดวงเกลือมาก็การันตีอย่างเดียวแล้วน้อง80ใบ การันตีครั้งหนึ่งมา ใส่ตามะเห็นอุกกาบาตขอหินฮีโร่หน่อยจะเปิด support โชว์หินฮีโร่จงออกมาสีม่วง โอ้ย ก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นรีบไปไกลก่อนจะมีคนแถวนี้บาดเจ็บเข้าใจไหมซามูไรพเนจร ซามูไรบูทหน้าแก่กว่าอะตอมิกอ่ะมันอายุเท่าไหร่เหมือนมันจะอายุเยอะด้วยนะในเรื่องอ่ะตัวเนี้ย มาตั๋วม่วงอย่างต่อเนื่องครับลุ้นไปพร้อมกันฮะกดหัวใจกดไลค์ให้กับคลิปแล้วหน่อยนะเพื่อเปิดการมองเห็นนะแล้วคอมเมนต์ด้วยพี่อ่านทุกคอมเมนต์ โอ้โหเกียโรเกียโรรายจุด อะไรกันวะเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูดใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปดูนะใบที่เท่าไหร่ละใส่ตมะก็ขอเน้นเน้นเหนียงเหนียงระเบิดดังรุ่มเกิดเป็นคอนเฟกเนสเล่โอ้โห ออกมาเป็นเจ็ดไหนกายโบกี่ใบละเดี๋ยวดูก่อนสิ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูยังไงอะ ต้องรอมันใช่ไหม ตัวหนังสือกำลังวิ่งใช่ไหม สุ่มที่สุ่มจะได้รับพิเศษอัญเชิญครั้งนี้จะได้รับ พิเศษคริสตัลสายรุ้ง S S ครั้งต่อไปเหรอ อ้าวครั้งต่อไปนี่การันตีแล้วครับ SSR แน่นอนมึงเล่นช้าแต่วะ เลื่อนช้าเกินเอาเป็นว่าเนี่ยกดครั้งนี้ได้ SR แน่นอนครับเพราะมันครบ80ใบเรามาลุ้นกันไม่อยากได้ SSR อยากได้หินฮีโร่มันอยู่ในนี้ป่าวะ ขอให้มันมีหินฮีโร่ครับมาลุ้นกันมาแล้วสีทองอล่างชางเกิดขึ้นแน่นอนครับมาแล้วสีทองออกมาเป็น SSR คือหินฮีโร่ โอ้โหจบแล้วหุบปาก ประกายเกลือของแท้น้อง เฮ้ย โอ้โหแฟดประกายเกลือ ลำแสงเกลืออย่างกาคอนเฟกคาราเมลกีกี้เนี่ยสีเหลืองทองอลามชามขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วมันเริ่มรอบใหม่เลยรอบใหม่มันปรับได้ไหมยังไม่ครบเดือน นี่เราภายในเดือนอีก6วันถึงจะสามารถเปลี่ยนได้อ่ะ โอ้อีก2ใบมาน้อง โอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันแฟดประกายเกลือของแท้ SSR ตัวการันตีเอ้ยออกมาแล้วสายตาบ้าโอ้ขอเน้นๆขอสักตัวนะต่อเนื่องเรียบร้อย โอ้โหแทงท็อปมาสเตอร์ไอไทเกอร์ โอ้โหใบสุดท้ายของตั๋วม่วงครับ มาลุ้นกันมันจะออกอะไรนี่ใส่ตามะบอกว่าขอเน้นๆเหนียงๆสีทองอล่างช่างปิดท้ายให้สวยงามสวยหรูหน่อยนี่เรียบร้อย เจ็บปวดทุกทรมานว่ะแฟดประกายเกลือเกลือจริงๆฮะโอ้ออกมาเป็นเม็ดๆโอ้ สุดท้ายพูลิพิซเนอร์ก็สิ้นหวังเกินไปแล้วคือไม่ได้มันนะใช่ไหมเนี่ยเอาเมทัลไนท์รอบหน้าก็ได้วะเหลือรอบหน้านะครับตัว support ที่มาน่าจะเป็นเมทัลไนท์นะครับส่วนแฟดประกายเกลือแน่นอนไม่ได้ปั้นอย่างมากแค่ปลด figure มาทำไมเยอะแยะก่อนหน้านี้มันการันตีแฟดพี่จำได้แล้วใช่ไหมย้อนไปดูวันเก่าครับโอ้โหแล้วมันมาอีกแล้วไงไม่ปั้นเว้ยเกลือขนาดนี้อยู่ทำไมล่ะเหมือนว่า GM อยากให้เกเก้ผู้นี้ย้ายไปเซิร์ฟเวอร์อื่นอย่างนั้นเหรอย้ายไปใหม่เติมใหม่อย่างนั้นสินะฝันไปเถอะอยู่ยาวๆที่603 forever ไม่ใช่กิลโน1ของเราถ้าพูดถึงอันดับกิลตอนนี้น่าจะสู้กันสนุกนะเพราะว่า603 forever ครับของเชอร์21เนี่ยเริ่มตีคู่เข้าใกล้มาแล้วแล้วมีโน2โน3เราไม่ธรรมดาครับโน4อยู่ไหน ฮัลโหลโน4ตกไปไกลเลยเติ้ลกีกี้4เอ้ยไอ VPM หายไปไหนอะหัวหน้ากิลโน4หายไปไหนครับตกมาอันดับที่17ของเซิร์ฟเวอร์เลยถ้าไม่ไหวก็รวมกิลได้แล้วนะน้องเพราะว่าคนน่าจะบิดกันไปเยอะแล้วไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เป็นวัฏจักรของเกมนี้ก็กิจกรรมบาคุโกนะครับอยู่อีก12วันมันก็จะไปที่พี่แนะนำก็คือเราเติมอันนี้มีหินปะโอ้หินปีศาจอีกเติมเงินได้หินปีศาจ เนี่ยเอาเพชรมาซื้อนี่ด้วย หินปีศาจ2ก้อนเก็บไว้เผื่ออนาคตจะเอาไปรวม2อันน่ะเอาไปแลกหินของตัว UR ได้นะถ้ามีกิจกรรมมาในอนาคตส่วนที่พี่เล็งไว้ไม่มีว่ะ ไม่มีหินฮีโร่ เกลือโดยสมบูรณ์ลาก่อนนะพูลิพิซเนอร์นะตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้ support มันหมดไวๆและ support ตัวต่อไปน่าจะเป็นเมทัลไนท์และตามด้วยไอ้ มิเทดุครูชาวต่างชาติถ้าครูชาวต่างชาติ SSR บวกเข้า support จริง โคตรแรงโคตรอึดโคตรแข็งตึงอันตรายตอนนี้พลังเราต่างจากแกรนชาออสแค่ 60,000 เท่านั้นเองดูซิว่าช่องว่างระหว่างเขากับเรามันจะเป็นอย่างไรสู้ได้หรือยังเนี่ยขอลองบู๊กับแกนชาออสหน่อยดิได้ข่าวว่าตึงนะใช่ไหม603 forever เปิดด้วยแฟดของเราครับแต่แฟดของเขาเป็น SSR บวกแล้วก็โดนวิชาดาบแสงดาวมาก็ปราณวารีฟันไปเพิ่งดูจบไปนะพี่เพิ่งดูดาบพิฆาตอสูรการสั่งสอนของเสาหลักจบไปเมื่อวานนี้ครับปานวารีอย่างเท่โอ้โหนี่มันออก2ตัวแล้วยังไม่ได้เล่นเลยมันออก3ตัวแล้วยังไม่ได้เลยโอ้โหเฮ้ยให้ออกบ้างอีกาพญายมหายไปไหนอีกาเลือดยังเหลือครึ่งหลอดครับแล้วขอหน่อยแล้วการทุบดินแตกสลายหายไปบ้าบ้าบ้า3,900,000 damage ถึงขนาดสุดเลยไงเหรอแล้วก็ปืนใหญ่คำรามระเบิดกลุ่มดาวหางบ่อล่อฉีดชูกำลัง2.3 ล้านนะยังไม่ตายอย่างนั้นสินะแล้วโดนสไลด์หนอนกัดก่อนจิ้ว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 ใส่กีกี้1,400,000 damage นกยังอยู่ครับแล้วก็ปืนใหญ่เข้าที่หัวเข้าที่หน้า3เป้าหมายฉีดชูกำลังโอ้ยแรงนะ2 ล้าน damage นกตายยังนกตายเรียบร้อยขอตีเข่าธรรมดาลูกไฟก็ไม่มีเพราะว่าโดนแฟลชประกายเกลือของเขาเนี่ยบล็อกลูกไฟไป1ลูกนะครับอย่างแรงเตะธรรมดาไปที่อะตอมิกคิดสันแล้วซอมบี้แมนครับขอยิงไปที่บ่อล่อแล้วจีนอสของเขาลุกขึ้นมาเอ้าโบลอสติดพิษตายเหรอ เข้าสู่ turn ที่2ครับโดนวิชาปราณวารีครับชอนโชโชเชโชไม่ได้เล่นแล้วมั้ง นะจะได้ออกได้เล่นแล้วแฟดประกายเกลือบล็อกลูกไฟ1ลูกอีกโอ้โหติดบทขยี้กระจุยโดนแฟดวิชาดาบแสงอะไรสักอย่างเนี่ยปานวารีไปแล้วกัน2 ล้าน damage แล้วขอเอาคืนบ้างดีทุบดินแตกสลายหายวิ่นโบบาเบ5 ล้านหายครับจีนอสได้เขาตัวหนึ่งก็ยังโดนสไลด์หนอเดี๋ยวสไลด์มาจิ้ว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 ยังอึดอยู่โกงแค่เสื้อจะได้ออกหรือเปล่าครับขอบาทาพิทักษ์โลกใส่หน้าหน่อยแล้วกันบาทาพิทักษ์โลกป่าป่าป้าโอ้ย3ตัวยังไม่ตายงั้นเหรออาชูราโหมดหมัดปืนกลยังยืดมาเอาแล้วไอ้ไก่เมลสกาด เมลสไก่เราจะนอนอย่างเงี้ยขอฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยดิโดยซอมบี้แมนแล้วก็เซลเบอร์ไหมไม่มีเหรอเข้าสู่ turn ที่3ครับโดนวิชาดาบแสงดาวปลันวารีโบบาโอ้โห1,700,000แล้วก็แฟด โจมตีต่อที่ก็1,100,000 damage แล้วก็มาปราณวารีอีกรอบหนึ่งน่าจะร่วงแล้วเมลสไก่ตายกี่รอบแล้วเนี่ย ไอเมลสกายยังอยู่อะเมลสกายบอกว่าฉันยังอึดอยู่ขอหน่อยละกันทุบดินแตกสลายหายวิ่นไปโบ้ม3 ล้านระเบิดระเบิดไหมแบะล่วงสมแล้วก็คืนกัดก่อนจากโกรีบานะหืออย่างแรงแล้วก็ตีเข่าลูกไฟไปไหนเดี๋ยวพี่ ลูกไฟพี่หายไปไหนโดนเซลเบอร์แล้วระบำข้างเข้าที่หัวเข้าที่หน้าเมลซาไก่ยังอยู่ติดไม่ยอดท่อซอมบี้แมนของเราลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงธรรมดาไปที่นี่ครับอะตอมิกคิดสันระบำข้างพินาศใส่ซอมบี้แมนเข้าที่หน้านอนไปอีกครับ2 ครั้งแล้วเข้าสู่ turn ที่4ปราณวารีฟันอย่างต่อเนื่องโชว์ช้างโชว์โชว์เทตายแล้วคราวนี้เมลซาไก่ของแท้ไก่แจ้จัดน้องเมลสกาดนะครับทางที่ดีย้อนเวลาไปได้ไม่สุ่มอย่างแน่นอนนะเพราะปานวารีมันแรงกว่าดูโหปานวารีแล้วเราขอคืนบ้างได้ไหมโดนสไลด์หนอนอีกไม่น่ารอดแล้วคลื่นกัดกร่อนสไลด์หนอนจิ้วจิ้วจิ้วโอ้โหล่วงทันที อุ้ยแขนชา